กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องมื้อนี้อ่ามาบ้านน้องคูณเนาะ มาหาน้องเลยอัปเดตสวนผักที่เบาเลยปลูกไว้มานานนานนึง สิมามาอัปเดตเบิ่งมื้อนี้พี่น้องเอ้ยจักไงเลยสำได้หลายหรือว่าเป็นหรือบ่เป็นเนาะไปเข้าไปหาเบิ่งไปเลยหาน้องเลยก่อนพี่น้องเอ้ย นี่น้องเลยมาพี่น้องเอ้ยสบายดีพี่น้องกัน
สบายดี
โดยเป็นอะไรสวนผักมาอัปเดตสวนผักมื้อนี้ตัวสวนผักไอ้บุกไปเข้าไปเบิ่งไป โอ้ยเด้เป็นแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ว่ามาปลูกวาง สองสามมื้อก่อนนี่เนาะ นี่ดิ เป็นแล้วเป็นแล้วสวนของ เออมันคือมาจุ่มไว้บัดนี้เนาะ พี่น้องเอ้ย ผักกวางตุ้งตัวนี้ พุ่นนี่คือบ่ใส่ให้ เพิ่นว่าสิใส่ให้บ่าวเอ้ยเจ้านี่เนาะ แล้วอยากเฮ็ดกินเปรียบอ้ายอีหลีนี่
มีละวะ มี วางเพิ่นแปลงมอเงินหนึ่งร้อย
แปลงหม้อ ไผแปลง
หนึ่งร้อย
เจ้าก็ไป เฮาคือไป
ไปเพื่อนไปเพื่อน
ไปเป็นหมู่
เลย
เอารถหยังไป
ไม่น่า
ย่างป๊อย่างไปฮอดพู้น โอ้ ไกลเติบเดะ ไปจักคน
หลายคน
ไปแต่เมื่อวานนี้ ไปเมื่อใด
เมื่อคืน
ไปเมื่อคืนเลย เอ้า เราเป็นหยัง เราเจ็บแฮงบ่หรือจั่งใด
เจ็บแห้ง ตัวฮ้อน
อืม นางร้อยได้สาดีแล้วนางร้อย
ไอ้ไข้แล้ว
แม่มีแต่แม่เพิ่นเนาะ
แม่เพิ่นมา ดีแล้ว
เอ้า
ลูกลาว
เออน้องร้อยอีกเป็นนะโอ้ น้องร้อยเป็นไข้ ไข้อิหยังวะไข้ยุง ไข้เลือดออก เพิ่นไปกวดหว่าง สองสามมื้อก่อนนี่ เออเออเออ เดี๋ยวจักหน่อยก็บ่าวบุรีเพิ่นสิพาไปพู้นละ อืม เอ้ามื้อนี้มามาอัปเดตสวนผักเจ้า
ไปใช้ปฏิภาเพิ่นไปข้างนอกวะ
เบิ่งก่อนตอนตอนที่เพิ่นยังบ่อยู่เพิ่น จะสิว่าหยัง
ไม่มา
<laughs> อ่ะมื้อนี้อ้ายบ่าวมาอัปเดตสวนผักเจ้านี่แหละ ตอนนั้นเขตของน้องร้อยเนาะถ้าทางบ่าววิลีเพิ่นจัดการตอนนั้น เป็นจั่งใดน้ำนี่ บ่ได้เลย โอ้ มันหนักบ่มันเช้าออกบ่าวเช้ามันน่ะคือว่ายังออกอยู่
พอหาทางไปได้ก็
เช้าโดนๆเบิ่ง อืมน้ำเช้าบ่ได้พี่น้องเอ้ย แล้วเอาน้ำอยู่ไสหดผักซั้น
น้องบุรี
เอาน้ำแต่พู้น ป๊าดแต่พู้นก็หักแล้วยังบ่ทันแปลงจ้ะเช้าได้อยู่บ่ โอ้ยลืมอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มันหักอีกแล้วก๊อกตัวนั้นแต่ว่า ว่าสิเอามาแปลงแต่ลืมนะเออนี่เด้มันหักหัวก๊อกมันหักเลย อื ไปเอาน้ำอยู่นั่นมาขุดผักนะนี่บัดของตัวเองไปใส่บ่ได้ซ้ำเนาะอยู่ใกล้นี่ก็ได้ไปเซาเอาแต่พู้นอีกไกลอืมเนาะผักตัวนี้เป็นแล้วเด้ได้กินแล้วบ่นี่เจ้าได้กินแล้วบ่
อืมมากินไปแล้ว
ปลูกปนกันเลยพี่น้องเอ้ยผักกาดผักกาดเพชรกับผักกาดดอกเนาะอืมตัวนี้มีแต่ผักกาดเพชรตัวนี้เนาะแม่นบ่น้องเล็กอืมนี่เด้ตัวนี้ผักหอมตัวนี้ผักหอมผักบัวเซ็ดผักหอมกับผักบัวเป็นแต่สองต้นนี่บ่ <laughs> ป่งแต่สองยอดนี่ตัวนี้เออหากระป๋องนี่อืมพี่น้องเอ้ยแต่ตัวใหม่นี่ปลูกได้สี่นานเนาะหนึ่งสองสามสี่ทั้งนั้นนานเบาเลยเฮ็ดเองอะนะ <laughs> ลงมือเองเลยปลูกให้น้องเบิ่งให้เป็นตัวอย่างเนาะว่าเฮ็ดจั่งใดแนวใดเบิ่งขนาดของเบาเลยนี่สับให้มุนๆละเอียดคักอยู่ได้พี่น้องแต่ว่าของเขาเจ้านี่บอกก็ยังคือเก่ายังเป็นก้อนเป็นก้อนเลยผักก็มันบ่งก็บ่อยากงามปานใดเนาะถ้าเบิ่งตอนใหญ่อีก <laughs> อันนี้ปลูกได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแหละสี่ห้ามื้อนี่แหละพี่น้องเอาเลยมาเฮ็ดเฮ็ดก่อนนี่แต่ตอนนั้นปลูกแต่เริ่มต้นเนาะใหญ่เราได้กินแล้วตอนนั้นนี่อีกสองนานนี่คือยังบ่เฮ็ดน้องเด้
มันผักอันที่สอง
ตัวนี้เจ้าคือยังบ่เฮ็ดตัวนี้
ผักต้มเลย
เมื่อยแล้ว <laughs> เอ้ยค่ำๆมาก็เฮ็ดเร็วปลูกหลายๆเห็นบ่คือบ่าวเว้าฮะปลูกได้มันใหญ่มันงามแล้วก็เด็ดเอาไปขายเด็ดเอาตัวๆงามๆมันแล้วก็มันๆแล้วไปขายขายแถวบ้านนี้สิเลาะคันมีทุนแหน่หน่อยหนึ่งก็เลาะไปขายอยู่แถวตลาดก็ได้แถวตลาดนี่ขายแป๊บเดียวก็หมดไปขายไปขายอ่าราคาส่งให้เขาอยู่บ่อนผู้ขายผักเขาจะซื้อต่อแล้วเขาขายต่ออยู่ในตลาดนั้นเขาจะเด็ดได้หลายเขาเอาหลายนี่เขาได้เขาซื้อคันผักเจ้างามผักขี้ร้ายเฮ็ดแมงอันนั้นมอดกัดหมดขาดมันก็บ่บ่ได้แล้วนะเขาก็บ่อยากซื้อปานใดหาเอาแต่ตัวงามๆไปขายอืมบัดน้ำก็ซาวบ่ได้ซ้ำเนาะ
เนาะ โดย
มันคือเบาเลยมันก็เบาอยู่แต่ซาวบ่ออกอ่ามักแตงยังบ่ปลูกค่ะมักแตง
บ่รู้กันบ่มีเงินมาแต่
บ่บ่าวซื้อมาให้มันน่ะเด้ในมักแตงนะปลูกนะแม่คือยังบ่ปลูกอยู่
พูดแหละ
ปลูกอยู่ไส
อยู่ภาคนี้แหละ
เว้ยไปหว่านใส่ผักเลยเอ้าจะไปหว่านแนวใดน่ะในมักแตงปลูกคุมไปคุมมันนี่ล่ะเอ้ยมันสิเป็นอะไรบาดนี้ไปปลูกใส่คุมเดียวกัน มีมา
บ่ฮู้คือกัน
<laughs> เฮ็ดขุดเป็นคุ้มใส่ว่าปลูกเป็นก็บ่เป็นอ้ายบ่าวสิบอกเลยเฮ็ดเป็นคุ้มไผคุ้มมันเด้บัดมันออกยอดเข้ามาแล้วก็บัดนี้มันสูงๆส่ำใดส่ำ
เอาไม้
ส่ำเขาฮะ
เอาไม้
เออเอาไม้ใส่บัดนี้ให้มันเกี่ยวเกี่ยวใส่ไม้หั้นเด้เอ้ยเอาบัดนี้จะสิจะสิซักใส่บัดมันใหญ่มาจะปลูกใส่ในผักนี่
แรง ใหญ่มันพักเลย
<laughs> แยกเอาผักเลยเอ้ยเนาะเอ้ยเพิ่นว่าเพิ่นจะหว่านจะหว่านใส่เลยบ่หรือว่าจะเฮ็ดเป็นจุดเป็นจุดบ่น้องเล่
เออ
จะเฮ็ดเป็นจุดบ่หรือว่าจะหว่านใส่เลย
บ่ได้บ้านเอ็มนี่
เออ
นี่
จะใส่จักเม็ดคุมหนึ่ง
สามเธอกะสี่เธอกะห้าสาม
อ๋อเอ้ยคือบ่ขุดคุมต่างหากในหมักแตงขุดคุมต่างหากเด้เราสิใส่หาวมันนี้เด้ใส่ใส่ไม้ให้มันเกี่ยวขึ้นตามไม้อืมอืมบัดสิลกผักแล้วไปสาวเอาตัวนั้นเนาะตัวนี้บ่ได้เลยเบิ่งๆบ่าวสิลองสาวอุ้มสิออกมามาจับกล้องให้บ่าวดูนี่พี่น้องเอ้ยสิสาวน้ำเบิ่งก่อนเพิ่นว่าสาวบ่ออกสาวสาวจนเมื่อยคันบ่ออกก็ <coughs> คือว่าบ่ได้เนาะเออน้ำน้ำมันหมดบ่จักเนาะนี่โอ้น้ำมันหมดบ่จักนี่เบาออกมาได้บัดนี้เด้สาวโดนๆเบิ่งน้ำมันลงเลยโดดมาสาวให้สาวเปลี่ยนกันเลยมันน่าจะได้อยู่นี่น้ำมันลงอันเนี้ยแต่มันหนักแล้วเบิ่งเด้อถอยได้ไหมมัน
มันบ่ถึงนะ
บ่าวโดมาเนี่ยบ่าวสุกทีมงานนี่แหละเออลองข่าวเบิ่งเด้อสาวโดดมันหักสิออกดอกมันหนักเลยน้ำมันลงอันนี้ฮะเอาบ่ได้สาวโดดแล้วมันลงมันลงพื้น
เนี่ยก็อ๋อบ่ถึงน้ำ
<laughs> จนเหาะพี่น้องในสาวน้ำวันนี้สาวสองสามบาทนะ
บ่ได้ดอกบ่ได้
สาวอีกเบิ่งมันหนักแล้วเด้เบิ่งลมมันออกอยู่บ่
น้ำบ่ถึงแล้ว
อืมบ่ออกซะแล้ว
บ่ได้บ่ได้
มันหนักเนาะถ้าใส่ไดใส่โฟมแล้วได้อยู่ถ้าใส่ไฟฟ้าน่าจะได้อยู่เนาะ
ได้ได้โทรศัพท์
<laughs> จนหอบสองคนเศร้ายังบ่ได้พี่น้องเอ้ยแล้วบาดนี้เสร็จแล้วได้สิได้นำใส่อีกบาดนี้
ฮู้คือกัน
อือได้ไปเอาอยู่พุ่นคือเก่าเนาะ อยู่พุ่นน่ะเช้าหน่อยหนึ่งก็ได้แล้วเนาะมันเบาแน่น้ำมันก็หลายอยู่นะเจาะก็แป๊บเดียวก็ถึงแล้วมันน่ะ
นี่ก็เจาะตื้น
เจาะตื้นบ่จักเม็ดเจ้ารู้บ่
สาม
<laughs> สามเมตรแม่นบ่สามเมตรนั่งเลย
โอ้โห
เขาบอกว่าสามเมตรบ่
สิบสามเมตร
สิบสามแน่ถ้าว่าสามเมตรสิเอาโว้ยสิเอาเพลงของเขาก็บ่อันนั้นเลยสามเมตรอืมเฮ็ดแนวใดบัดนี้สิได้ใช้น้ำบัดนี้แล้วก็ส่ำว่าบ่ได้ใช้เลยแหล้วเนาะเช้าก็บ่ได้พู้นแหละถ้าเบิ่งยามฝนฝนตกลงมาลองเช้าเบิ่งคันเช้าบ่ออกอีกก็ถือว่าจักสิว่าแนวใดจักสิว่าแนวใด <laughs> หมดแนวเว้าแล้วก็อาศัยพวกไฟแล้วก็ได้อยู่มันก็เคยแบบน้ำน้ำสิหมดละหายน้ำใส่แล้วก็เปิดได้มันหากสิได้แล้วเนาะอืมก็เฮ็ดได้บัดนี้นานผักของอ้ายบ่มีฝุ่นเลยสิพอดอกจึงขึ้นช้า <laughs> เบิ่งของเจ้าปลูกกำลังกันจนสิใหญ่กว่าเลยใส่ฝุ่นนี่เจ้าใส่เจ้าใส่ฝุ่นแล้วว่าตัวนี้ฮะเออนานตัวนี้เพิ่นปลูกก่อนเนาะลืมลืม <laughs> เพิ่นปลูกก่อนประมาณมื้อหนึ่งแล้วก็เรามาเฮ็ดให้มื้อนี้มื้ออีกมื้อหนึ่งเรามาเฮ็ดให้เนาะเป็นหยังอันนั้นเลยอืมเพราะว่าจดสิหมดแล้วเนาะมันใหญ่ยังบ่ทันเต็มที่ซะได้เนาะไอ้ผักเจ้านี่อืมนี่อันตัวนี้ส่วนของน้องลอยตัวนี้เนาะเอ้ยเออเฮ็ดติดกันนี่นะเพิ่นปลูกโคสิงไข่ของน้องลอยนี่แล้วก็ผักกาดอืมอืมเดี๋ยวพี่น้องมาอัปเดตนำกันกับคลิปน้องเลยนะเนาะตัวนี้ส่วนของน้องลอยพอเพิ่นกำลังหดผักอืมโคสิงไข่เนาะเพิ่นปลูกโคสิงไข่ตัวนั้นเป็นผักกาดใหญ่แล้วผักกาดนี่นะอืมอืมมันหดผักเนาะอ่าตอนนี้ก็เป็นตอนตอนเย็นแล้วสิค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยอืมเดี๋ยวเป็นหดผักหักอีกแล้วพี่น้องไอ้ก๊อกตัวนี้ <laughs> อ่ะอีกมื้ออื่นหรือจักหน่อยสิแปลงให้เนาะโอ้จนหักจนแตกหมดเลยแต่ก็ยังเซาได้อยู่เซาก็ใช้มือเดียวแล้วดึงเอาเฮ็ดหยังแม่ตู้หดผักอืมพี่น้องป้าสวนผักใหญ่ๆคักเนาะส่ำสิส่ำสิกินส่ำสิขายบาดนี้อืม ผักบ้ง ผักกาด อิหยังนี่มักแตงบ่
ก็เฮอ
มักแตงเนาะโอ้เป็นไวเด้อมักแตงนี่ของเขาเพิ่นยังบ่ทันเป็นซ้ำน้องเลย เป็นแล้วของเจ้าเนาะ บ่แม่นจุเพิ่นบ่ปลูกนี่ บัดมันใหญ่ใส่ใส่ไม้เนาะมาซักไว้ อืม นี่พี่น้องเอ้ย ตัวนี้ผักบัว อันนี้ก็ผักกาดคือกัน อืมตัวนี้ก็ผักกาด มีหัวสิงไข่บ่ปลูกหัวสิงไข่อ้อมแถวนี้ เอาไว้กิน
บ่
บ่มี อ๋อ ผักแตง ไปไสพ่อตู้พ่อตู้ไปไสล่ะผัวเจ้า
ไปขอขาว
ขอข้าวเอ้าไปขอข้าวอีกแล้วไปแต่มื้อใดแล้วเพิ่นไป
ไปแต่เช้านี่
อ๋อค่ำๆจั่งใดเพิ่นมาบ่ หรือว่าสองสามมื้อ
มันมามา
สองสามมื้อบ่เพิ่นยังมา
มามื้อนี้
เออจักหน่อยพู้นเนาะจักหน่อยค่ำๆเอ้ยพ่อตู้เพิ่นไปขอข้าวอีกแล้ว ข้าวหมดแล้วบ่เพิ่นมาให้บ่ได้ หมดแล้ว
ยังเขา
อ๋อยังน้อยหนึ่งแล้วเพิ่นไปขออีก อ๋อโดยๆไปขอข้าวขอเงินเนาะ
ขอเงิน
อืม เออ ปลาตัวนี้หญ้าเกิดหลายแท้ตัวนี้เด็ดออกอีกเด้อผักบ่เกิดได้จักหน่อยนี่หญ้าหลายเลยเด็ดออกทีละอันทีละอันตัวนี้
เก็บอ้อ
เออเก็บออกโลดมันผักมันบ่ป่งเลยจักหน่อย มันงำกันมันสิงกันเกิด โอ้ถูกแล้วเจ้าเนาะขุดร่องตัวนี้เออดีๆๆน้ำมันไหลมามันซึม มันชุ่มเย็นตลอดแล้วผักมันเป็นคักงาม เออพี่น้องเนาะมาอัปเดตสวนของน้องเลย ก็เลยแบบ มันอยู่ห่างกันก็มาอัปเดตคนละ บ่อน สวนเพิ่นสามบ่อนอยู่ใกล้กันนี่แหละลางเทื่อเพิ่นก็อยู่ติดกัน นี่เรือนของน้องเลยหนึ่งน้องลอยแล้วก็เรือนพ่อตู้นั่น ก็เลย อ่ะเป็น อ่าน้องเกดกำลังหดผักพี่น้องเอ้ย เอ้ย ดุแบบนี้แล้วจึงได้กิน เฮ็ดค่อยสร้างค่อยหาไปได้ขายอีกจักหน่อยหนึ่งมันใหญ่มันงาม เด้เพิ่นก็มาซาวน้ำอยู่นี่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าหัวก๊อกก็หักแล้ว มื้ออื่นเพิ่น ว่าไปรีซื้ออันนั้นมาใหม่มาใส่ใหม่ข้อต่อมาใส่ใหม่ ซาวก็
เด้อ
ซาวแบบใดบัดนี้ ดึงเอาบ่ <laughs> นั่นแหล้วเฮ็ดแห้งโพดเฮ็ดค่อยๆล่ะ เอาซาวลองเบิ่งดูให้พี่น้องเบิ่งแหน่ว่าซาวแบบใดบัดนี้โอ้ยซาวแบบนี้เอาอีกพี่น้องเอ้ย มันหักแล้วเด้เพราะว่าหัวก๊อกไปต่อใส่ไม้เทื่อแล้วมันหัก เออได้ไหม เมื่อยละ ซาวซาว
เอ็ดแห้งเจ้าเว้ย
อืม โอ้ น้ำตัวนี้ยังใช้ได้อยู่แต่ว่าของน้องเลยน่ะใช้บ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยน้ำมันหมด มันสูบบ่ออกซ้ำตัวนี้เพิ่นหัก <laughs> แต่ว่าก็ยังใช้ได้ยังใช้ได้อยู่เพิ่นก็มาเอาอยู่นี่แหละไปหดผักเพิ่นก็ อือ หดผัก น้องแก้วมณีก็มาพี่
เงินดอก
นี่ใหญ่อยู่เด้ผักกาดกะแต่ว่าส่ำนี้ก็กินได้แล้วนี่ อืม ลองเก็บเพิ่นหดผัก อ่าใส่น้ำระโบเลยเนาะ จึงใหญ่ไว <laughs> เด็กน้อยเข้ามาเต็ม สวนเพิ่นยังกว้างอยู่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดยังบ่ทันหมดซะได้นี่หาก็เฮ็ดได้ครึ่งหนึ่งเนาะนี่เด้ อยู่เบื้องนี้ยังบ่แล้วเบื้องนี้ยังบ่ทันขุดซ้ำ กว้างเติบอยู่สวนเพิ่น อ่ะโอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะพี่น้องถ้าว่าบ่ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆมาอีกมาอีกเบิ่งหาเบิ่งหาเบิ่งอีกบัดใหญ่เนาะ น้องไว้เด้อใส่พุ่นหาพุ่นมาใส่นี่เด้อ
มา
มันจึงใหญ่ไว เอาเอาไปพี่น้อง สบายดีพี่น้องเอ้ย โดยสบายดี